ที่อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมค่าไฟไหลเป็นน้ำไปข้างนอกเช็คคอมไม่ได้ ลองนี่เลย UgPhone ซึ่ง UgPhone เป็นแอปที่ช่วยให้น้องๆฟาร์มได้สะดวกมากขึ้น โดยตัวแอปจะเป็นระบบ Cloud Phone ทำให้เราสามารถฟาร์มได้ทั้งคืน โดยที่ไม่ต้องเปิดคอมทิ้งไว้ แบตโทรศัพท์ไม่เสื่อมและยังสามารถเช็คเกมที่ปล่อยฟาร์มตอนอยู่ข้างนอกได้อีกด้วย โดยราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนทาง UgPhone ก็มีหลากหลายสเปคให้เลือกเช่นกัน โดยพี่แนะนำเจ้า เอ็ม วี ไอ พี เพราะมีความลื่นไหลและรองรับได้หลากหลายเกม ปล่อยฟาร์มทั้งคืนแบบชิวๆ ซึ่งมีราคาอยู่ที่วันละ ยี่สิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนะครับ กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่โนติสอีกแล้วนะครับผมโดยวันนี้นะครับพี่ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Familiar หรือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง หรือว่าเรียกกันว่า fam นั่นเองนะครับตัวของ fam เนี่ยหลายๆคนก็สงสัยว่า fam ตัวไหนเหมาะกับ unit ตัวไหน หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็จะงงว่าระบบนี้คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆว่าตัวของ Familiar เนี่ยทำอะไรได้บ้าง โดย Familiar เนี่ยครับก็คือถ้าให้เทียบกับเกมอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของสิ่งของที่เพิ่มความสามารถพิเศษ หรือว่าเพิ่ม stat ของตัว unit นั้นๆได้ ซึ่งมันก็จะมีความเหมาะสมในแต่ละตัวว่าตัวนี้ใส่กับตัวนั้นได้ ตัวนี้ใส่กับตัวนั้นแล้วไม่ work อาจจะช่วยเรื่องธาตุแต่ว่า passive มันเล่นด้วยกันไม่ได้อะไรทำนองนี้โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยมีทั้งหมดในหน้าวิกิเนี่ยหลายตัวมากนะครับแต่พี่เนี่ยจะไล่ทุกตัวเลยนะ คือคนดูเนี่ยจะได้รู้ว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับตัวประเภทอะไรบ้างนะครับผมโอเค ไปที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวของ Turbo Granny ตัวนี้เนี่ยตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีในอนาคตก็ต่อเมื่อมี Event Calendar หรือปฏิทินอีเวนต์กลับมาอีกรอบหนึ่งที่จะเป็นในกรณีที่เราเนี่ยสามารถแลกตัวของ Familiar ได้นะครับผมโอเคก็ตัวของ Passive นะครับจะบวก damage แบบสุ่มนะครับธาตุ Curse ธาตุลมแล้วก็ธาตุ Unbound นะครับเป็นจำนวน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ Passive เนี่ยจะเพิ่มอัตรา Critical อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ Crit Damage อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง สามเปอร์เซ็นต์ถ้าสมมุติว่าการโจมตีนั้นไม่ออก Critical แล้วก็เมื่อออก Critical แล้วเนี่ยก็จะทำการ Reset ตรง Critical Damage ใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือยิ่ง stack ไม่ติดก็ สามเปอร์เซ็นต์เป็น หกเปอร์เซ็นต์ไม่ติดก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ดอ่าประมาณนี้ ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับลักษณะของตัวสาย damage นะครับสายที่ต้องการ Critical หรือว่าจะไปเล่นสาย Dead Eye เนี่ยตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่ามันสามารถบวกเพิ่มอัตรา Critical ให้ด้วยต้อง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เนี่ยแนะนำว่าใส่พวกตัว Unbound อย่างพวก Lancer ก็ใส่ได้ครับ หลักๆเนี่ยคือใส่ตัว damage นะตัวนี้ ต่อไปตัวที่สองนะครับ Doggo นะครับ passive นะครับบวก damage ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับธาตุหนึ่งธาตุที่มีเข้ามาในทีมนะครับคือยิ่งธาตุเยอะในทีมเนี่ยก็จะยิ่งบวกเยอะนะครับผมแล้วก็จะบวก damage ธาตุไฟธาตุสายฟ้าแล้วก็ธาตุน้ำนะครับเป็นจำนวน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์นะครับตัวนี้เนี่ยพี่ไม่แนะนำสำหรับพี่พี่มองว่ามันกากมาก อันนี้ถ้าสมมติว่ามันมีให้แลกแนะนำว่าอย่าไปแลกนะครับ Turbo Granny จะดีกว่า แต่ถ้าจะใส่จริงๆ ตัวนี้ก็เน้นใส่พวก damage ก็ได้ครับ สายแบบใส่ธาตุอะไรประมาณเนี้ย เออ อันนี้น่าจะ work ต่อไปนะครับกิกกี้ในดราก้อนบอลนะครับ สามารถหาได้จาก gift box ที่ สอง นะครับ ซึ่งโอกาสจะ drop อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จะอยู่ใน Winter Event เหมือนกับตัวไอหมาเมื่อกี้นะ passive ของมันนะครับ จะสุ่มธาตุไฟ ธาตุสายฟ้าหรือธาตุ blast ซึ่งบวก damage อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ passive ที่สองนะครับ จะบวก damage ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์สำหรับทุกธาตุที่เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าถ้าพี่ใส่ไฟ ไฟ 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 คือไฟทั้งทีมเนี่ย มันก็จะบวก ห้า ตัว ห้า ตัวบวก สองเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์อ่า ประมาณนี้ เอาจริงพี่ว่ามันระดับเดียวกันแหละ เออ แต่มันแค่คนละแบบกับธาตุไม่ซ้ำกับธาตุซ้ำนะครับสองตัวนี้ปัดตกได้เลย แต่ถ้าใส่ก็ใส่พวกตัว damage ได้ครับ ตัวนี้แก้ขัดสำหรับคนที่กลับมาเล่นแล้วมีอ่ะใส่แก้ขัดได้ แต่ว่าในอนาคตก็ต้องอัพอัพเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยโอเค ต่อไปตัวนี้หลาย ๆ คนก็น่าจะชอบมากนะครับ ตัวของ Padoru นั่นเอง Padoru เนี่ยมีความสามารถในการสุ่ม drop ของขวัญนะครับผม โดยทุก ๆ สิบถึงหกสิบ วินาทีเนี่ยจะสุ่ม drop ของขวัญนั่นเอง ตัวของ Padoru เนี่ยจะสามารถสุ่มจะเป็นธาตุแสงนะครับธาตุ cosmic หรือธาตุ passion นะครับเป็นจำนวน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สองเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งการสุ่มของขวัญของ Padoru ก็คือการสุ่ม buff นั่นเองนะครับ โดยจะสามารถสุ่มบวกระยะ สิบเปอร์เซ็นต์บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าให้เงิน หนึ่งร้อย เยน หรือว่าจะทำการลดค่าอัพ unit เพื่อนร่วมทีมถาวร ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งสามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะ วิธีการหาก็คือ Gift Box ที่ สาม ของอัปเดต สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้คือที่สุดของไอ้นี่แหละ ที่สุดของไอ้พวกนี้แหละนะครับ Padoru เนี่ยสามารถใส่ได้หลายตัวนะ คือไม่ว่าจะใส่พวกตัว support ที่มีระยะการโจมตีหรือใส่พวกตัวเงินนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยใส่ตัวเงินได้เพราะว่ามันจะมี gift หนึ่งร้อย เยน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราใส่พวกตัวเงินเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้ความสามารถอันแรกกับอันที่ สาม ได้นะ ก็คือลดค่าอัพกับบวกระยะหรือบวก damage เพราะว่าตัวของตัวฟาร์มตังเนี่ยมันไม่มีระยะการโจมตีนั่นเอง ฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถมอบสถานะนี้ได้ ต่อไป Gon นะครับ Gon การโจมตีนะครับจะ ignore damage reduction นะครับก็คือตีทะลุ ซี ซี แหละเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งเมื่อ collab แดงก็จะสูงสุดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สุ่มบวก damage ธาตุนะครับธาตุ cosmic ธาตุ spark สายฟ้าแล้วก็ธาตุลมเป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสามารถรับได้จาก Rift Shop หรือว่าร้านค้าประตูมิตินั่นเอง อันนี้น่าจะขายอยู่ที่ หนึ่งร้อย shard นะ ตัวนี้ลักษณะการใช้นะครับแนะนำว่าใช้กับด่านที่เราเนี่ยเจอพวก Overshield เจอพวกอะไรที่มันลดค่าสถานะเยอะๆ คือแบบว่ามี ซี ซี เยอะๆ หรืออย่างพวกถ้าสมมติเราเล่นแล้วเรามีปัญหากับมดขาวใน dungeon เราก็สามารถเอา Gon เนี่ยไปเป็นตัวช่วยได้ ฉะนั้นตัวของ Gon เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่เอาไปใส่ในสถานการณ์ประมาณนั้นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหลักๆอ่ะพี่ว่ายังไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เออ มันจะมีตัวอื่นที่อาจจะเหมาะกว่านี้นะครับ ต่อไปยาชิรุนะครับ passive นะครับ เมื่อไรก็ตามที่ unit สวมใส่ Familiar ตัวนี้ถูก stun นะครับ จะบวก damage เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าบวก damage ธาตุนะครับธาตุ cosmic ธาตุไฟ แล้วก็ธาตุ Unbound เป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็วิธีได้รับก็จะเป็นจาก Rift Shop เหมือนกับตัวของ Gon นั่นเอง ลักษณะการใช้งานของตัวนี้นะครับ มีอยู่ สอง ตัวเด่นๆ เท่าที่พี่นึกออกนะ ก็คือตัวของเคมปาจินะครับ เคมปาจิเนี่ยก็คือตามเนื้อเรื่องเลยนะครับว่า สอง คนนี้เนี่ยจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็ตัวของกัตนะครับที่พี่มองว่ามันก็ยังพอใช้ได้ แต่ว่าพี่ว่าอีกอันนึงเนี่ยมันจะเหมาะกว่าแต่เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงละกัน ประมาณนี้ใส่ตัว damage แต่ว่ายาชิรุเนี่ยจะเป็นตัวประเภทเฉพาะทางนะครับ ฉะนั้นตัวไหนที่ไม่โดน stun หรือมีการ ซี ซี เยอะ ยาชิรุก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้น ต่อไปในส่วนของเบรุนะครับ บวก damage ธาตุ Curse บวก damage ธาตุไฟ และบวก damage ธาตุ Unknown นะครับ เป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็การโจมตีจะทำให้กลืนกินร่างเงาที่เลือดน้อยที่สุด ห้า ตัวไปออกจากสนามนะครับ แล้วทำการ buff damage ในการโจมตีครั้งต่อไปเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์วิธีการได้รับก็จะเป็นร้านค้า dungeon หรือร้านค้าของซงจินอูนั่นเองนะครับ ตัวนี้เหมาะกับสาย summoner หรือสายเสก summon นั่นเอง ตัวนี้ก็ตรงๆเลยครับ เล่นกับทรงแวนการ์ดได้ เล่นกับปู่ยามะได้ แต่ว่าอนาคตเนี่ยตอนนี้มันมี fam อื่นที่ดีกว่านี้แล้ว แต่ตัวนี้ค่อนข้างโอเคเลยอ่าพอเราเสกเงามาเยอะๆเนี่ยหลายวางหลายตัวเนี่ยมันก็จะบวก damage ได้หลายรอบเหมือนกัน ฉะนั้นจริงๆมันน่าจะน่าจะ work ทั้งคู่แหละ แต่ว่าโมนาดพี่ว่ามันน่าจะแรงกว่านะ อันนี้โอเค อันนี้ก็คือหลักการใช้งานเบลุเล่นกับสาย summon ประมาณนี้ ต่อไปบาบิดี้นะครับ ทุกการ kill ที่เกิดขึ้นจาก unit ที่สวมใส่ Familiar ตัวนี้จะถูกนับ stack เพิ่มขึ้น ศูนย์ ถึง สอง นะครับ มันจะทำความสามารถในการเก็บ stack เพิ่มเติมได้ ถ้าเป็น stack ที่เป็นการเก็บผ่านการ kill หรือการฆ่าศัตรูนะ อันนี้ธาตุก็จะบวก Cosmic บวก Blast บวก Holy เป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีการได้รับก็คือเราเนี่ยจะต้องเล่น Land of the God Legend Stage นะครับ เป็นด่านของ Dragon Ball ที่เป็น Legend Stage ด่าน สาม นั่นเองจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษคล้ายๆกับตัวยาชิรุนะ ตัวนี้จะสามารถใส่ได้ สอง ตัวที่พี่เคยลองก็จะมีตัวของวาเลนไทน์แล้วก็จอมันบูนะครับ จอมันบูเนี่ยจะมีความสามารถในการเก็บ stack เพื่อที่จะแปลงร่างเป็นตัวต่อไปนะครับ ถ้าเก็บของตัวเองเนี่ยมันจะช้ามาก แต่ถ้าใส่บาบิดี้เนี่ยจะทำให้ลดระยะเวลาในการเก็บ stack ไปได้เยอะเลยครับ ฉะนั้นตัวนี้มีประโยชน์มากสำหรับตัวบูนะ อันนี้ก็จะเป็น Familiar เฉพาะทางนะครับ ถ้าใครเล่นบูเนี่ยต้องใส่ตัวนี้นะ ต่อไป Pupper นะครับ จะสุ่มธาตุลม แล้วก็ธาตุ Blast หรือธาตุ Holy เป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ passive นะครับจะบวกอัตรา critical หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์บวก damage critical สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดย buff ตรงนี้เนี่ยจะทำการคูณ สอง ถ้าสมมุติว่าใส่กับ unit Dragon Ball นะครับ สมมุติว่าถ้าเต็มสุด ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไปใส่พวกโกฮังก็จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ถ้า crit damage จาก สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถามว่าดีไหมพี่ว่าก็ดีอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้อนาคตมันก็มีอันอื่นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่าตอนนี้เหมาะกับตัวอะไรบ้าง วิธีการได้รับนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องลง Legend Stage ของ Land of the God หรือว่าของ Dragon Ball นั่นเอง ซึ่งจะมีโอกาส drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะ drop พร้อมกับ Babidi ได้เหมือนกัน อันนี้ก็คือเล่นพร้อมกันก็ได้ลุ้นทั้ง สอง ตัวเลย สิ่งที่เหมาะสมกับมันก็คือพวกตัว unit ของ Dragon Ball นะครับ ตัวของ Dragon Ball ก็จะเป็นพวกโกจิต้า โกฮัง มิสเตอร์ซาตาน อะไรทุกอย่างที่เป็น Dragon Ball ใส่ได้หมดเลย โกคูก็ใส่ได้นะ มีธาตุ Holy เห็นไหมธาตุตรงด้วย แต่ตัวนี้เนี่ยถ้าถามพี่พี่ว่าเหมาะสุดอาจจะเป็นตัวของมิสเตอร์ซาตาน แต่จริงๆ อนาคตเนี่ยมันก็เล่นได้หลายสายมากขึ้นนะ เพราะว่าตัวของมิสเตอร์ซาตานเนี่ยมันจะมี passive ที่เล่นกับอัตรา critical เวลาอัปเกรดถึงประมาณนึงแล้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยตัวมิสเตอร์ซาตานได้เยอะเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ตัวสายแบบสายเฉพาะทางเหมือนจะชิรุกับบาบิดี้นะ ตัวนี้สามารถใส่กับตัวที่ต้องการอัตรา critical ได้นะครับ ต่อไปนะครับ A lot of Visit นะครับ บวก damage สิบเปอร์เซ็นต์ลบ cooldown ห้าเปอร์เซ็นต์และบวกระยะ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สุ่มบวก damage ธาตุทุกธาตุในเกมเลยนะครับ แล้วก็บวกอยู่ที่ damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์วิธีการได้รับนะครับ จะได้รับผ่านกล่องจดหมายในระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สี่ นะครับ ตอนนี้หาไม่ได้แล้ว อันนี้ใส่กับตัว damage ได้ทุกตัวเลยครับ บวก damage ลบ cooldown บวกระยะ ยิ่งถ้าธาตุตรงนี่ยิ่งดีเลยครับ จะบวก damage ได้มากสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ อันนี้ overall ค่อนข้าง overall ครับ ใส่กับตัวไหนก็ได้ แต่ว่าใส่กับตัว damage แล้วกันจะไปใส่กับตัวพวกตัวฟาร์มตังอะไรเงี้ย ต่อไป Black Spirit นะครับ passive ของมันนะครับ การโจมตีจะทำให้สร้างหลอดมิเตอร์เพิ่มขึ้นนะครับ จาก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สุ่มธาตุ blast ธาตุสายฟ้า แล้วก็ธาตุลมเป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ สามารถได้รับผ่าน Raid Shop นะครับ ตรงนี้ Raid Shop ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ Dungeon Shop นะครับ อยู่ใกล้ๆทรง อันนี้น่าจะเป็นซิดอยู่นะถ้าพี่จำไม่ผิด ตัวนี้ลักษณะการใช้งานก็คือ เราจะต้องเอาไปใส่กับ unit ที่มันมีการเล่น passive เก็บหลอด passive เก็บหลอดมีตัวอะไรบ้างเวอร์จิลดันเต้โกคูซิดตัวพวก Guilty Gear พวกเอเฟลไบเคนพวกนั้นคือใช้ได้หมดเลยครับ พวกที่มีหลอดการเก็บ stack ความเปลี่ยนแปลงที่จะเพิ่มขึ้นยังเห็นได้ชัดสมมุติว่าถ้าบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะ อย่างซิดเนี่ยปกติเนี่ยตี แปด ทีถึงจะ swap ได้หรือว่าเปลี่ยนร่างได้ ถ้าเราเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ยจาก แปด ทีก็จะเหลือแค่ สี่ ที swap ได้บ่อยขึ้น atomic แรงไวขึ้น อันนี้คือน่าสนใจ ฉะนั้นตัว Black Spirit ก็จะเหมาะกับพวกตัวสายที่มี skill หลอด ถ้าไม่ใช่ตัวสายหลอดเนี่ย พี่ไม่แนะนำให้ใส่ตัวนี้นะ ต่อไปนะครับ นกอ้วน โอ้โห อันนี้คือ one of the best familiar in the game ไม่ พี่ว่า top หนึ่งเลยด้วยซ้ำสำหรับพี่นะครับ คือนกอ้วนนั่นเองที่พี่ชอบเรียกในไลฟ์หรือว่าทุกๆคนหลายๆคน พี่ไม่รู้หลายๆคนเรียกไหมแต่พี่ชอบเรียกว่านกอ้วนนะครับ ตัวนกอ้วนจะบวก damage ธาตุน้ำธาตุสายฟ้าและธาตุ blast เป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนที่หลายๆคนอาจจะงงเกี่ยวกับตัวนกอ้วนนะครับ ตัว passive ต่อไปก็คือ การเปลี่ยนแปลง damage การเปลี่ยนแปลง critical damage การเปลี่ยนแปลงระยะ และการเปลี่ยนแปลงอัตรา critical ตรงนี้เนี่ยใช้คำว่าเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันสามารถลบได้และบวกได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราเนี่ยจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้มันบวกเยอะที่สุดและบวกหลายอันที่สุด อย่างสมมุติว่าถ้าเราได้ damage สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น crit damage สิบ ขึ้น ระยะ สิบ ขึ้น และ critical chance บวก สิบ ขึ้น อันนี้ถือว่าดีมากนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันมีลบเนี่ย ก็ต้องลองดูว่าเราโอเคกับจำนวนลบไหม ลบเยอะหรือเปล่า ลบน้อยหรือเปล่า ถ้าลบน้อยแต่บวก สาม อันเยอะ อันนั้นเรารับได้อะไรเงี้ย เราก็ลองไปชั่งดู ถ้าถามพี่หลักการเลือกนกดีๆ ง่ายๆเลยนะครับ คือบวก damage กับบวกระยะ เพราะว่ายังไง สอง อันนี้เราได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ลองลงมาเนี่ย คือพี่ให้เป็นอัตรา critical นะ critical chance นะครับ แล้วก็ค่อยเป็น critical damage ถามว่าทำไมพี่ให้ critical chance มากกว่า critical damage เพราะว่าถ้าเรามีอัตรา critical มันยังออกได้ ต่อให้มันออกเบาแต่มันยังออกได้ แต่ถ้าเรามี crit damage บวกเยอะมากๆ แต่เราไม่มีอัตรา critical มันก็ออกไม่ได้ ฉะนั้นวิธีการเรียงลำดับก็คือ damage ระยะ อัตรา critical และ critical damage นะครับ ประมาณนี้ ตัวนี้ก็ต้องเอาไปตีบวกนะ ตีบวก สาม ถึงจะแซบๆเลยตัวนี้ใส่กับ damage ได้ทุกตัว overall เลย แต่ว่ามีแค่ สอง ตัวตอนนี้ที่พี่คิดว่าใส่ไม่ได้ก็คือตัวของพวกสุคุนะกับโกโจที่มี Familiar Vanguard ไปแล้ว อันนั้นก็คือไม่ไม่น่าจะเหมาะเท่าไหร่ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นตัว ดี พี เอส ใส่ได้หมดเลยครับ วิธีการหานะครับก็คือให้เราลง raid ซิดนะครับ ถ้าเราลงด่านแรกเนี่ยโอกาส drop อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเราลงด่าน สอง อัตราการ drop อยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์นะโอเคต่อไป ฟูนะครับ จะสุ่มธาตุ Curse ธาตุ Holy ธาตุ Passion เป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เมื่อไรก็ตามที่เราใส่ Familiar ตัวนี้ให้กับ unit ตัวที่สามารถมอบสถานะเอฟเฟกให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ จะทำการ buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมคนนั้น เป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้วิธีการได้รับก็คือผ่าน Rift Shop นะครับ อันนี้ง่ายมากครับ ใส่ได้กับทุกตัวที่เป็นสาย support สาย support ที่มอบสถานะให้กับเพื่อน อย่างเช่นโกโด โกโดตีบวกให้เพื่อน ถ้าสมมติว่าเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมโกโดตีบวกเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ถ้าได้ตัวฟูไปปุ๊บ โอเค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นอ่ะมันคือการ buff ให้เพื่อนใช่ไหมนั่นหมายความว่าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากฟูก็จะเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือจะบวกระยะให้กับเพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์อันนั้นก็นับว่าเป็นการ buff ฉะนั้นมันก็จะบวก damage เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราก็จะได้ระยะ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ damage สิบเปอร์เซ็นต์จากตัวของฟูนั่นเอง ต่อไปอันนี้พี่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีประโยชน์ในระดับหนึ่งเลยสำหรับพี่นะ ก็คือตัวของโรเจอร์นั่นเอง จะสุ่มธาตุลมแล้วก็ธาตุ Unbound แล้วก็ธาตุสายฟ้าเป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ความสามารถก็คือเมื่อ unit ของเราที่สวมใส่ Familiar ตัวนี้ทำการโจมตีศัตรูนะครับ จะทำให้การ regenerate เลือดนะครับลดลงอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่การได้รับก็คือให้เราลง Legend Stage ของ Guilty Gear ด่าน สาม แล้วก็ด่าน สี่ นะครับ ด่าน สาม ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ด่าน สี่ ได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะทำไม Familiar ตัวนี้ถึงได้ดีนะ Familiar ตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราเล่นด่านที่มันมีการ regenerate เลือดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ อย่างบางทีเนี่ยเราเล่นด่านพวก Dragon Ball แล้วกัน Dragon Ball เนี่ยจะมี unit ที่ heal เลือดได้แรงมากนะครับ หรือว่าจะเป็น Attack on Titan ที่มี Titan ที่ heal เลือดได้แรงมาก ฉะนั้นโรเจอร์เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เราเนี่ยสามารถใส่กับ unit support ของทีมเราได้ที่เป็น support สายตีนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะตัดเลือดถาวรเป็นจำนวนอยู่ที่ประมาณอ่ะสามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนเท่า Rupture ที่ตัดเลือดถาวรเลย ไม่ regenerate เลือดเลย แต่ว่ามันก็สามารถเป็นการ additional หรือเพิ่มเติมได้อย่างดีเลยนะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ แต่ว่าใส่กับพวกตัว support สายตีอันเนี้ยใช้ได้นะครับ อย่างของพี่เนี่ย พี่ใส่กับซากุระแล้วก็เล่นกับโกฮังนะครับ โกฮังเนี่ยมันมี passive ที่ไปคู่กับซากุระนะครับซากุระพี่วางปุ๊บก็จะมีตัวตัดเลือดให้ ส่วนโกฮังก็ทำ damage ให้อ่ะประมาณโอเคต่อไปอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง Familiar ที่ top tier มากๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวแมวผี แมวแปลกแมวแว่นอะไรก็ตามแต่นะครับ ตัวนี้จะสุ่มบวก damage ธาตุทุกธาตุในเกมนะครับ เป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็แล้วแต่ดวง แต่ว่าบวกสูงสุดอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็passive ที่ สอง อาจจะงงนิดนึง เปิดเครื่องคิดเลขมาเลยนะครับ วิธีการคำนวณของมันนะครับ โอเค โดยตัวของ passive ที่สองเนี่ยมันสามารถที่จะ increase damage ก็คือบวก damage ได้ บวกระยะได้นะครับ แล้วก็ Familiar ตัวนี้สามารถตีโลแดงได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าออก corruption สอง เนี่ย มันจะตีต่อไม่ได้ ถ้ามันขึ้น uncorruptible เนี่ย มันคือการติด corruption สอง แล้วก็ทำให้มันสุ่มต่อไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นหลาย ๆ คนงงว่า พี่ครับออก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคืออะไรครับ มันคือเราตีต่อไม่ได้แล้วนั่นเอง แมวผีเนี่ยสามารถหาได้จากกล่องไม้ที่มีอัตรา drop สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ของอัปเดต Spring Event อัปเดต หกจุดห้า นั่นเองเกถามว่าทำไมแมวตัวนี้ถึงได้ดีใช่ไหม เราตีธาตุได้ ห้ารอบ แล้วเราตี เต็มที่สุดที่ สิบเปอร์เซ็นต์หมดเลย เท่ากับเราจะได้ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกกับ damage ธาตุนี้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ damage ธาตุจากอันนี้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์แฟมิเลียตัวนี้สามารถบวก damage ได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าใส่ตรงธาตุนะครับ มันก็โหดมากๆเหมือนกันตัวนี้ แต่ว่านั่นแหละครับ ตัวนี้กิโลแดงเยอะครับ ลักษณะการใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเราไปใส่ตัว ดี พี เอส ครับ ตัว ดี พี เอส ที่ต้องการ damage ธาตุอะไรเงี้ย ตัวนี้ถ้าเหมาะตรงสายสุดพี่มองว่าคางุยะเหมาะสุดครับ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นถ้าบวก damage ธาตุเยอะแล้วมันไปตรงกับตัวที่เราใช้ก็สามารถเอาไปใส่ด้วยกันได้นะ ต่อไปเป็น Summer Ham นะครับ Summer Ham เราสามารถหาได้จากกล่อง Ice Box อัปเดต เจ็ดจุดห้า ของ Summer Event นะครับผม damage จะบวก damage แล้วก็เพิ่ม damage ที่สามารถทำจาก damage dot นะครับหรือ damage over time นะครับเป็นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ per livestock missing นะถ้าสมมติว่าเลือดบ้านลดเนี่ยจะทำให้ damage ของตัวที่ใส่ตัวนี้ไปเนี่ยแรงขึ้นนะครับแล้วก็สุ่ม damage ธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุ holy นะครับเป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้เนี่ยพี่ว่ามันค่อนข้างเล่นยากครับเพราะว่าหลาย ๆ คนเราไม่ค่อยปล่อยให้บ้านชนแบบ สอง ทีเพื่อที่จะบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นพี่มองว่าตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะในการใช้งานจริงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าจะใช้จริง ๆ แนะนำว่าใช้กับตัว damage dot ก็พวกปายเอสคานออาลีบัพวก damage ไฟ พวกฮีเออะไรพวกเนี้ยพวกที่มันมี damage ไฟอันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ใช้ได้หมดเลย ต่อไปนะครับ Spirit Dispenser นะครับ วิธีการได้รับจากปฏิทินอีเวนต์นะครับผมตัวนี้ก็บวก damage ธาตุ cosmic ธาตุ unknown แล้วก็ธาตุ blast เป็นจำนวน damage สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อไรก็ตามที่ unit ใช้งาน skill กดนะครับ จะ buff damage อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนเวลา สี่สิบ วินาที อันนี้ก็ง่ายๆครับ ตัวนั้นนะเป็นตัวกด skill บ่อยๆ อย่างสมมุติว่าตัวของอิจิโกะครับอิจิโกะจะมี skill กดอยู่ หนึ่ง อัน ซึ่งมันจะทำให้เพิ่ม damage กับลด cooldown แล้วก็บวก damage ในการโจมตีครั้งต่อไปอะไรประมาณ นอกเหนือจากนั้นอีกตัวหนึ่งที่พี่แนะนำก็จะเป็นตัวของเจเมเลโอเลโอนาที่ใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าเจเมเลเปิดปิด skill บ่อย ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น auto buff damage ได้เลย อันนี้ใส่กับตัวที่มี skill กด ต่อไปนะครับไอ้จมูกหาได้จากการลง story ของตัว Berserk ซึ่งจะมีอัตราการ drop อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ บวก damage ธาตุ Unbound บวก damage ธาตุ cosmic และธาตุ nature นะครับ damage อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ในการบวกนะครับ เมื่อไรก็ตามที่ unit ตัวนี้โจมตีจะทำการ stun unit ตัวนั้นเป็นระยะเวลา สอง วินาที ถ้า unit ตัวนี้ถูก stun จะเพิ่ม damage ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็บวก damage ตรงเนี้ยมันจะบวกเลยไปกับเวลา stun สมมุติว่ามัน stun สองวิใช่ไหม stun ไปปุ๊บ บวกอีก ห้า วิก็คือไอช่วงเวลา ห้า วินั้นนะมันจะบวก damage เพิ่มเติมด้วยนะครับ เมื่อหมด ห้า วินาทีนั้นเนี่ยก็บวก damage ตรงนี้จะลดลงนะครับ ตัวนี้เอาจริงลักษณะการใช้มันมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอก ตัวนี้ก็ตรงสายอยู่ที่ สอง อันคล้ายๆกับตัวยาชิรุนะ ก็คือเล่นกับพวกเคนปาจิหรือกัตนะครับ แต่กัตเนี่ยจะตรงสายที่สุดเพราะกัตเนี่ยจะมีความสามารถพวกเรื่องสตรง stun ฉะนั้นโนสเนี่ยจะเหมาะที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้าอย่างกัตเนี่ยจะไม่ใส่โนสก็ไปใส่พวกนกอ้วนได้ แต่พี่แนะนำว่าพี่ชอบใช้โนสมากกว่าเพราะว่ามันรีด passive ของการ์ดได้ดีที่สุด ต่อไปตัวสุดท้ายในหมวดของปกติแล้วก็คือตัวของ Silly Fairy นั่นเองนะครับ วิธีการได้รับก็คือเราไปลง Legend Stage ของด่าน Berserk นั่นเองนะครับ โดยด่าน หนึ่ง ถึงด่าน สาม จะ drop อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์และด่าน สี่ จะ drop อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวนี้จะทำการบวก damage ธาตุ Curse ธาตุ Cosmic แล้วก็ธาตุ Nature เป็นจำนวน สองเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ทุกๆ ครั้งเมื่อ unit ได้ทำการถูกวางนะครับ จะทำการลดค่าอัปเกรดลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งเราวางเนี่ยมันยิ่งถูกนะครับตัวนี้ตัวนี้ตรงสายเลยครับ วางกับตัวฟาร์มดีมาก ตัวนี้คือแบบ tier S S S ถ้าวางกับตัวฟาร์มก็พวกสปีดวากอนทาคาราดะอย่างสปีดวากอนเนี่ยมันวางได้ สาม ตัว ฉะนั้นถ้าสมมติเราวาง ห้าเปอร์เซ็นต์มันก็จะกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเราก็อัพตัวท้ายก่อนก็ได้ เพราะว่าตัวท้ายมันก็จะถูกกว่าใช่ไหมไล่จาก หนึ่ง สอง สาม มาเราอัพ สาม สอง หนึ่ง เออ อันนี้น่าจะ work นะครับ แล้วก็ตัวของทาคาราดะก็สามารถใช้ได้เช่นกัน แต่ว่ามันก็จะใช้ได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าจะใช้จริง ๆ มันก็น่าจะใช้กับริมูรุได้นะครับ อย่างริมูรุเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเล่นค่าอัปเกรดอยู่ ฉะนั้นถ้าใส่ Silly Fairy เนี่ยน่าจะได้นะ เพราะว่าตัวของริมูรุมันไม่ต้องเน้น trade เน้น buff มากก็ได้อะไรเงี้ย มันใช้ damage ได้บางตัวครับ แต่ว่าแนะนำตัวนี้ก็คือใส่กับพวกสายฟาร์มมันนี้จะดีที่สุดนะครับ ตัว Silly Fairy นะ โอเคนะครับ ต่อไปในส่วนของ Familiar Vanguard นะ Familiar Vanguard ทำอะไรได้นะครับ Familiar Vanguard ก็คือ Familiar สำหรับ unit ตัวตัวใดตัวหนึ่งโดยเฉพาะเลย โดยที่เราเนี่ยไม่สามารถตี roll แดงนะครับ หรือไม่สามารถทำการสุ่ม stat ได้นั่นเอง ก็ได้มีทั้งหมด สอง ชิ้นตอนนี้นะครับ ซึ่งก็จะมาในอัปเดตนี้นี่แหละ ก็คือมันมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแว่นโกโจนะครับ แว่นโกโจนะครับ เมื่อไรก็ตามที่ศัตรูออกจากระยะการโจมตีนะครับ จะทำการกางอาณาเขตเป็นระยะเวลา สอง วินาที และยิง skill มูราสกิใส่ศัตรู ซึ่งมี cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินะครับ passive ที่สองนะครับ บวก damage อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ passive ที่สามเนี่ย damage ที่ได้รับจากเวลาเปิดกางอาณาเขตเนี่ยจะอยู่นานขึ้นเป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีหลังจากที่กดใช้งานไปแล้วนะครับ มันกด skill แล้วก็เวลาปกติเนี่ยอาณาเขตหมดการ buff damage ตรงนั้นจะหายไปเลย แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้เนี่ยมันจะบวกระยะเวลาเพิ่มเติมก็คือหายไปแล้วแต่ก็ยังบวก damage อยู่ ฉะนั้นมันก็จะเล่นคู่กับ passive ที่ หนึ่ง กับ passive ที่ สาม ตัวนี้ไม่ต้องอธิบายความเหมาะสมนะครับ ตัวนี้เหมาะกับโกโจอย่างเดียวนะครับ ก็คือยกระดับโกโจมาเป็นระดับ meta top ๆได้เลยนะ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับนิ้วซุคุนะนะครับ ก็ตัวนี้เพิ่งมาเลยสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตัวนี้ยกระดับเป็นระดับ broken เลยนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า tier list ขยับหรือยัง แต่ว่าตอนนี้ยังติด broken อยู่แล้วมั้ง passive ก็คือนะครับการโจมตีของซุคุนะเนี่ยจะทำการมอบสถานะ cleave ทุกๆการโจมตีเลย แล้วก็ buff unit ที่มีธาตุ curse เป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ passive ที่สองนะครับ The Curse One นะครับบวก damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์และบวกระยะการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ passive ที่สาม Chef Preparation นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ unit ตัวนี้โจมตีและมอบสถานะ cleave เป็นครั้งแรกให้กับศัตรูจะทำการโจมตีท่าที่สองนะครับท่าที่สองของตัวซุคุนะตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นท่า Full แอล อี นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยถ้าใช้นิ้วนี้แล้วอ่ะก็คือโหดมากคือยกระดับมาก ๆ เลยครับ แล้วก็ทำ damage ได้ดีเลย นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยมันจะมีพวกการมอบ buff ให้กับ unit ตัวอื่นด้วย แล้วตรงนี้เนี่ยมันเล่นกับคังุยะได้ เพราะคังุยะเนี่ยยังไงก็ตามคังุยะมันได้ธาตุ curse จากตัวของซุคุนะอยู่แล้ว ฉะนั้นแทบจะคังุยะมันได้ auto สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกเลย ถ้าสมมติว่าเล่นคู่กับซุคุนะนะ แล้วก็เล่นคู่กับกัตได้ครับ กัตจะได้รับประโยชน์จากตัวของ debuff cleave นะครับ cleave เนี่ยจะทำให้เลือดไหลเนี่ยทำ damage เพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ โอ้ combo หลายแบบมาก ถ้าให้พี่คิดก็อ่าง่ายๆครับซุคุนะคังุยะ แล้วก็ตัวของกัตนะครับ ประมาณนี้ สาม ตัวที่เล่นด้วยกันได้ แล้วก็วางตัวตังสองตัวจะเป็นตัว buff อีกตัวหนึ่งอะไรก็ว่าไปประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็คือ Familiar ทั้งหมดที่มีในเกมนะครับ ก็หวังว่าจะช่วยได้ พี่คิดว่าคลิปนี้มันน่าจะนานมาก ฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะพยายามแปะ Timestamp ให้แล้วกันว่าตัวไหนทำอะไรได้บ้างนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ที่ดูจนจบนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพี่ด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้พี่ก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้าสวัสดีนะครับ